ครับสวัสดีครับแฟนคลับผมทนายวีรยุทธครับแฟนคลับสามารถรับชมวิดีโอทนายวีรยุทธย้อนหลังได้นะครับในช่อง YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาฟรีเบื้องต้นหรือปรึกษาแบบมีค่าใช้จ่ายเนี่ยก็โทรศัพท์หรือส่งไลน์กันมาได้และถ้าเกิดอยากจะตั้งผู้จัดการมรดกออนไลน์เพื่อโอนเปลี่ยนแปลงชื่อทรัพย์มรดกเนี่ยนะครับได้แล้ววันนี้ทั่วประเทศไทยก็จะมีการมัดจำส่งเอกสารให้ดูในไลน์เรียกเอกสารมาแล้วก็ยื่นเอกสารผ่านระบบออนไลน์ให้นะครับเอาละครับวันนี้เนี่ยนะครับหัวข้อก็คือผู้จัดการมรดกตกลงแบ่งมรดกไม่ได้ทนายวีรยุทธมีวิธีการแก้ไขอย่างไรในช่องทางของกฎหมายนะครับผู้จัดการมรดกตกลงกันไม่ได้ก็แสดงว่าคำถามของแฟนคลับท่านนี้เนี่ยมีผู้จัดการมรดก2คนนะฮะ เคยไปยื่นผู้จัดการมรดกมาแล้วนะครับ เขาศาลตั้งเราก็มีผู้คัดค้านฝ่ายตรงข้ามก็คือเป็นทายาทคนตายเหมือนกัน ศาลตั้งเรากับเขาเป็นผู้จัดการมรดกร่วมกัน แต่เมื่อเวลาจะไปโอนที่สำนักงานที่ดินเปลี่ยนชื่อโฉนดที่ดินเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกลับไม่มาโอนชื่อให้กับ ทายาทอื่นที่เป็นทายาทของเจ้ามรดกเพราะให้เหตุผลนะครับว่าควรเก็บมรดกตรงนี้ไว้เพื่อที่จะ ให้มันราคาสูงขึ้นก็ดีหรือ เพื่อที่จะไม่อยากได้เงินตอนนี้แต่ทายาทเสียง บางกลุ่มเนี่ยก็บอกว่าควรจะต้องอะไรครับควรจะต้องมีการนะฮะ ขายตรงนี้เพื่อที่จะนำเงินมรดกตรงนี้มาแบ่งปันให้กับทายาทเท่ากันทุกคน นะฮะต่างคนก็ต่างความเห็นถูกต้องไหมครับทีนี้ในกฎหมายมาตรา 1726เนี่ยเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าถ้ามีผู้จัดการมรดกหลายคนผู้จัดการมรดกเหล่านั้นจะจัดการโดยลำพังนะครับ ต้องถือเอาเสียงข้างมากนะครับ มาตรา126 1276เนี่ยขออภัยนะครับถ้ามีผู้จัดการมรดกหลายคนการทำหน้าที่ของผู้จัดการมรดกต้องถือเอาเสียงข้างมากนะครับเอาเสียงข้างมาก แต่ถ้าเสียงเท่ากันเช่นเมื่อกี้มีอย่างละฝ่ายนะครับศาลตั้งร่วมตั้งผู้จัดการมรดกร่วม2คนมันเสียงเท่ากันเนี่ยมันมีอย่างละหนึ่ง กฎหมายบอกว่าอะไรบอกว่าให้ศาลเป็นผู้ชี้ขาดนะครับให้ศาลเป็นคนตัดสินถ้าเกิดเราบอกว่าอยากขายมรดกอีกฝ่ายบอกอยากเก็บมรดกไว้ศาลต้องมาร้องศาลเพื่อให้มีการตัดสินว่าควรจะจำหน่ายทรัพย์มรดกหรือควรเก็บรักษาทรัพย์มรดกนั้น ไปอันนี้คือช่องทางของกฎหมาย สมมุติว่ามันมีเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่า ผู้จัดการมรดกเนี่ยนะครับมีหลายฝ่ายนะครับมีหลายฝ่ายก็คือมากกว่า1แล้วหรือมี2หรือมี3แล้วปรากฏว่า ศาลตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ ฝ่ายละเท่ากันนะครับสมมุติว่าตั้งเรา2ตั้งฝ่ายนั้น2แล้วเรา นะฮะซึ่งมีผู้จัดการมรดกที่เป็นฝ่ายเราเนี่ยเสียชีวิตเป็น1คนก็ทำให้เราเนี่ยมีแค่เท่าไหร่ครับมีแค่1เสียงฝ่ายตรงข้ามมี2เสียงเวลาลงคะแนนเสียงเนี่ยเขาก็มากกว่าเราอยู่แล้วทีนี้จะจัดการมรดกได้ไปหรือไม่ถ้าผู้จัดการมรดก ตายไปเนี่ย คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4769/2566 เนี่ยวินิจฉัยนะครับว่า กรณีที่ ผู้จัดการมรดกตายไปเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะจัดการมรดกต่อไปได้เพราะคำสั่งศาลเดิมฉบับเดิมเนี่ยกำหนดว่าให้จัดการมรดกร่วมกันระหว่างผู้จัดการมรดกทุกคน เมื่อคนหนึ่งตายเนี่ยมันย่อมไม่สามารถที่จัดการมรดกร่วมกันได้ จึงต้องตั้งผู้คัดค้านนะครับก็คือทายาท เพื่อเพิ่มคะแนนเสียงให้กับผู้จัดการมรดกฝ่ายที่ มีคะแนนเสียงน้อยกว่านะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตเฉยๆนะครับอันนี้ ฝากกันเอาไว้นะครับและถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับเห็นว่ามีประโยชน์นะครับอยากจะกดแชร์กดไลค์นะครับก็กดกันได้เลยนะครับทนายไม่ห้ามนะครับแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยครับสวัสดีครับ